สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกและราศีพิจิกค่ะ คลิปนี้เป็นความรักคนโสดชาวพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ ช่วงเวลาวันที่เกิดอะไรยังไง ดูที่ใต้คลิปได้ ตรงคำอธิบายด้านล่างนะคะ อาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงก็ได้สำหรับบางท่าน เพราะว่าเป็นการอ่านภาพรวม ก็ไม่สามารถที่จะแม่นยำได้ทั้งหมด 100% เนาะ ฟังเพื่อความสนุกสนานบันเทิงกันละกันค่ะ เปิดไพ่ออกมาแล้วเรียบร้อย ต้องบอกว่าพิจิกมีโอกาสที่จะได้พบรักกับต่างชาติสูงมาก เราอาจจะได้เดินทางต่างประเทศ หรือชาวต่างชาติเดินทางมาประเทศไทย หรือเราอ่ะจะไปเจอใครคนหนึ่งที่เป็นคนไทย แต่เขาไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ ถ้าหากไม่ใช่ชาวต่างชาตินะคะ เพื่อนๆจะเป็นแบบข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นผู้บริหาร เป็น CEO เป็นเจ้านาย เป็นคนระดับเจ้านาย หรือเป็นข้าราชการแบบเจ้าใหญ่นายโตอะไรแบบนี้ เรามีโอกาสที่จะพบรักกับคนแบบนั้น คน ลักษณะนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะน่าจะมีอายุมากกว่าเรา หรือเรามีอายุมากกว่าเขาก็ได้ แต่ค่อนข้างที่จะมีช่องว่างระหว่างวัยมากพิเศษ มากเป็นพิเศษเนาะ แต่ถึงยังไงก็ตามเมื่อเจอแล้วเนี่ย ไพ่2ใบสุดท้ายให้ความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราเลือกที่จะอยู่คนเดียว มีบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ ความแตกต่างทางด้านความคิด ความเป็นตัวของตัวเองสูง ความเชื่อมั่นในตัวเองสูง หรือความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ความเขาเรียกอะไรอะ ทัศนคติมุมมองอะไรแบบนี้อาจจะไม่เหมือนกัน คือคนละขั้วกันแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้พิจิกน่าจะสุดท้ายแล้วเหมือนจะเลือกอยู่คนเดียวเลือกโสดต่ออะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าพิจิกบางท่านไปเจอคนที่มีครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยมาเจอกับเรานู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย สุดท้ายก็เลยต้องอยู่แบบเดอะสตาร์ อยู่แบบฉายเดี่ยวเฉิดฉาย ไม่ใช่ว่าคนโสดพิจิกจะต้องเจอแบบนี้ถ้าทุกคนไม่ใช่นะคะ เพราะว่าพลังงานส่วนตัวของแต่ละท่านขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนซึ่งจะไม่เหมือนกัน บุญกรรมเราทำมาแตกต่างกันเนาะ บางท่านก็จะเจอเนื้อคู่ บางท่านก็จะเจอคนรักหรือมีแฟนได้ในช่วงระยะนี้นะคะ เป็นคนรักในอุดมคติ เป็นคู่ครองหรือเป็นคนที่เรารอคอยแบบที่เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้แล้วเข้ามาจริงๆ มีบางเรื่องที่จะต้องปรับต้องจูนต้องหันหน้าเข้าหากัน ต้องยอมลดทิฐิหรือลดความเป็นตัวเองเพื่อที่จะปรับตัวเข้าหากัน แบบนี้แต่ยังไง เนี่ยสามใบเนี้ยก็คือเหมือนกับเราได้เจอคนที่เรารอคอยมานาน คนที่อยู่ในความหวังหรือความฝันของเรา แปลแบบนั้นก็ได้ ลักษณะแบบนั้นเนี่ยน่าจะประมาณ 40% แบบว่าได้เจอคู่ที่เรารอคอยเนาะ อีก 60% น่าจะประมาณว่าเจอแล้วก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าที่ควร คือยังไม่ใช่ที่สุดนะก็เลยต้องขอเลือกโสดต่ออะไรแบบนี้นะคะ แปลแบบแรกเลยคือในกรณี 40% มีโอกาสได้เจอคนที่คุณเฝ้ารอ คนที่คุณอยากได้มาเป็นผู้นำครอบครัว หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็อยากได้คนที่จะมาเป็นศรีภรรยาหรือแม่ของลูกนะคะ มีโอกาสได้เจอค่ะ แต่มันจะต้องมีการปรับจูน แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองหรือทัศนคติ หรือลดทิฐิอะไรบางอย่างเพื่อให้ประคองรักกันไปได้ ในเกณฑ์ 60% อาจจะเจอคนที่ตามที่ว่ามา แต่ว่า สุดท้ายแล้วเหมือนเป็นเพียงแค่ความฝัน สิ่งที่เราเจอกับความจริงมันคนละเรื่องกันอะไรแบบเนี้ย แล้วทำให้คุณตัดสินใจที่จะแบบว่าขอดูไปยาวๆก่อน ขอครองโสดไปก่อน ยังไม่ตัดสินใจอะไรช่วงนี้ ประมาณนี้นะคะสำหรับพิจิกสายโสดนะคะ บางท่านภาระเยอะนะ ดูแลรับผิดชอบครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรแบบเนี้ย ก็เลยหาคู่ยากหน่อยนะคะ โอเค คร่าวๆสั้นๆเลยสำหรับรักคนโสดชาวพิจิกในช่วงกรกฎาคม 2563 ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม คำทำนายไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วยจริงๆ ลาไปแล้วคลิปนี้นะคะ ส่วนรักสามเศร้าจะมีคลิปแยกอีกต่างหากยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ